เครื่องผม
เอาหลักการง่ายๆนะถ้าจะไม่ไปโดนหลอกลวงจากแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงเนี่ยนะ หนึ่งมีเงินในบัญชี หรือจะเก็บฝากธนาคารไว้ อย่าให้ใครยืม อย่าให้โอนไปที่ใครเด็ดขาด เบอร์โทรโทรมาไม่ว่าจะจากองค์การโทรศัพท์จาก ดี แท็ก เอ เอส True หรือจะอ้างว่าเป็นตำรวจเป็น ดี เอส ไอ เป็นปปชเป็น อย่าไปสนใจ ไม่ใช่พ่อใช่แม่เราไม่ต้องรับครับ
ครับ
นะครับไม่ต้องรับนะฮะ แล้วใครโทรมาเราไม่รู้จัก ขอพูดสายคนนั้นคนนี้ตัดสายทิ้งแค่นี้ท่านก็ไม่โดนหลอกแล้ว
ปลอดภัยสุด
เอาง่ายๆที่สุดเท่านี้ฮะ ท่านก็ไม่โดนหลอกแล้ว
อย่าคิดว่าเอาอยู่ หลายๆคนคิดว่าตัวเองแบบมีทักษะ
โอ้ย เดี๋ยว บางคนเนี่ยเสือก เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองมันหน่อยสิจะลองเชิงกับมันหน่อยสิเดี๋ยวจะด่ามันซะหน่อยสิ
ครับ
โอ้ ผลที่สุดโดน
ใช่
ผลที่สุดโดน อย่าไปล้อเล่นกับไอ้พวกนี้นะครับอย่าไปล้อเล่นกับพวกนี้สรุปแล้วถ้าเป็นเบอร์ที่เราไม่รู้จักไม่ใช่เบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์เพื่อนสนิท ตัดทิ้งไปเลย หรือเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นญาติที่ไม่เคยโทรติดต่อกัน นะครับ อย่าไปรับสายเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ผู้บังคับบัญชาผมนะครับมือปราบเลยท่านพลตำรวจตรีอังกูลอภรณ์ไทย
โอ้
มันโทรมาหาท่านอังกูลแล้วบอกว่าเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับมันปลอมมา คุยเนียนเลย คนแก่
ครับ
แต่จำเสียงเพื่อนได้คุยไปคุยมาโดนไปสองหมื่นกว่าบาทโอ้โห
นี่ขนาดระดับมือปราบในตำนานอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ
ระดับมือปราบในตำนานไม่มันมือปราบรุ่นผมอะรุ่นโบราณแล้วนะ
ใช่
ขนาดมือปราบเลยเป็นนายตำรวจนะครับแล้วที่แสบกว่านั้น เพื่อนรุ่นเดียวกับผมนะครับ ท่านเป็นคุณหมอนะครับยศพลตำรวจโท
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ยังโดนแก๊งนี้หลอกเนี่ย
ต้อง
ชาวบ้านเขา น่าสงสารมากนะเขาไม่รู้อะไร
ใช่
เขาไม่รู้นะครับแล้วไอ้พวกทำ โพสต์ ข่าวหลอกข่าวลวงข่าวหลอกเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
Fake news
fake news พูด fake news ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจ
เนี่ยครับพ่อ วันนี้มันจะมีผู้เสียหายอยู่คนหนึ่ง
อืม
เขาโทรมาปรึกษาผมว่าคุณแม่เขาโดนหลอกแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าโดนหลอก
อืม
คือคุณแม่เขาเชื่อสนิทใจว่าไอ้ขบวนการ call center ที่ว่าเนี่ยเป็นของจริงทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้โดนไปแล้วหนึ่งล้านนะครับโดนหลอกไปแล้วล้านหนึ่งกับขบวนการอื่น
อืม
แล้วมันก็บล็อกเฟซบล็อกไลน์หนีไปแล้วแต่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยแม่เขาคิดว่าไอเนี่ยคือของจริงการลงทุนจริงแล้วเดี๋ยวจะได้คืน
อืม อืมคุณแม่อายุเท่าไหร่
วันก่อน โอ้เจ็ดสิบกว่านะครับ
ก็เป็นเวรกรรมเก่าเมื่อชาติปางก่อนชาติที่แล้วไปโกงเข้ามาเออขนาดตำรวจไปเตือนแล้ว
ใช่
อาจารย์ช้างไปบอกแล้วว่า
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปปรับทัศนคติคุณแม่ ตอนเย็นนะ คือบางทีเราไปช่วยในเรื่องของการปราบการจับเนี่ยมันทำได้ยากเพราะว่าด้วยสภาพปัญหาเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับและอีกอย่างนะ
ไม่รู้
ถ้าถ้าเรียนตามตรงผมไม่ได้มีหน้าที่ในการปราบปรามโดยตรงผมเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยตำรวจหน้าที่หลักคือการให้ความรู้การสอน
สอน สอนเด็กให้มันทันเกมอย่างนี้นะ
ครับ
ใครที่โดนหลอกไปแล้วโอนเงินให้เขาไปแล้ว โอกาสจะได้คืน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ถูกครับแต่ตอนนี้
มันมันแป๊บเดียวครับมันแป๊บเดียว
พ่อครับตอนนี้ผมกลัวอยู่อย่างนึงคืออะไรไหมฮะมันเพิ่งมีข่าวเมื่อวันสองวันก่อนว่าเราได้ทำการยึดทรัพย์ call center เป็นหมื่นล้านบาท
อ่า
มันเป็นข่าวที่น่ายินดีนะฮะแต่ในทางกลับกันเชื่อไหมพ่อ
โอ้ยอย่าไปหวัง
เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวจะ
ไม่ได้แดกอะไรล่ะเดี๋ยวไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะหลอกอีกว่าให้เอามาตรงนี้นะค่าใช้จ่ายเท่านี้นะเดี๋ยวจะเอาเงินที่โดนหลอกไปกี่ล้านกี่ล้านเนี่ยคืนมานะ
ใช่ ถูกครับ ก็เลยต้องฝากประชาสัมพันธ์ผ่านผ่านทางช่องของพ่อเรวัตและช่องของผมนะครับว่าหากมีข่าวในลักษณะว่าจะได้เงินคืนจากขบวนการแก๊ง call center นะครับให้ลงทะเบียนอะไรต่างๆห้ามเชื่อเด็ดขาดครับ
ไม่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อครับอย่าไปเชื่อ นะอย่าไปเชื่อ
เพราะเดี๋ยวหลายคนบอกว่าดูข่าวเห็นว่าเพิ่งมีการยึดทรัพย์
เดี๋ยวเขาจะประกาศเองครับ สมมุติว่าเขาไปยึดทรัพย์ใครมาได้
ถ้าจะได้คืนจริงๆ
ถ้าจะได้คืนจริงๆเดี๋ยวเขาจะประกาศครับว่าให้ผู้เสียหายทุกท่านเนี่ยมาพบที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วท่านไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ถามว่าลงทะเบียนแหมตัวไปเองไปวิ่งเต้นเนี่ย ยังลำบากเลย
ครับ
ไอออนไลน์นี่อย่าไปหวังได้คืนเลยนะครับ
ใช่ครับ
เอาว่าที่เขาบอกว่ายึดไอ้ไอ้พวกนี้มันหลอกทุกเม็ดเด็ดทุกดอกนะ
ครับ
เครื่องผมนี่มันก็โทรมาที่ขนาดเปลี่ยนเบอร์แล้วนะโทรมาเรื่อย โทรมาเรื่อยนะครับโทรมาเรื่อย
อืม
แต่เราทันนะแต่ทำยังไงเราตาสีตาสาอยู่บ้านนอกเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขารู้
ครับ
อันนี้ต้องพูดให้เขาเข้าใจ พูดวิชาการก็ไม่ได้ชาวบ้านนะช้าง
ใช่ ครับ
ถ้าช้างไปพูดวิชาการเนี่ยก็ไม่ได้ นะ
มันคนละความถี่กัน จะรับรับข้อมูลเราได้ไม่ไม่มาก
ใช่ ใช่ใช่ต้องพูดตรงๆนะแต่ที่นั่นเนี่ยบางทีก็ต้องพูดแรงนะ ไม่ต้องไปรับ แล้วเสือกไปรับเขาทำไมรับสายอ่ะคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ จะไปรับสายมันทำไม
ผมมองปัญหาสังคมไทยอย่างหนึ่งนะพ่อเราเป็นสังคมที่เกรงใจกัน
ไม่ต้องเกรงใจครับไม่ใช่พ่อใช่แม่เออ
คือคำว่าเกรงใจเนี่ยภาษาอังกฤษไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะครับแต่ประเทศไทยเราคำว่าเกรงใจคือพื้นฐานนิสัยของคนไทยทุกๆคน
เออ อืม
จะวางสายก็ไม่กล้าเดี๋ยวเสียมารยาท
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียมารยาทครับ
ครับ
นะเวลาโทรมาก็ของผมนี่โทรมาหาเครื่องผมประจำเลยนะ
ครับ
บริการ ดีแท็ก
อ๋อ
<laughs> บอกเฮ้ยถ้าคุณโทรมาอีกผมจะไปเปลี่ยนค่ายเลยนะก็เงียบไปเลยนะ มันไม่รู้ดีแท็กจริงดีแท็กปลอมคุณไม่รู้เขาก็บริการ
ครับ
ขณะนี้ท่านใช้ เบอร์โทร ท่านโทรศัพท์เกินวงเงินแล้วจะเปลี่ยนผมเฮ้ยอย่าวุ่นวายกับผมผมยังมีเงินเสียรายเดือนให้คุณเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้มันมันปลอม
คือณตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวคือการกดคลิกกดลิงก์ทุกอย่างจากการที่
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ท่านสาบานกับวัดพระแก้วเลยใครส่งลิงก์อะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดลิงก์เดี๋ยวชาวบ้านไม่เข้าใจ ใครส่งมาให้กดเนี่ยนะโดยเฉพาะไอ้แก่ไอ้หนุ่มทั้งหลายนะเขาบอกว่าเว็บโป้ฟรีนะมึงกดเข้าไปนะโทรศัพท์ท่าน
โดน
เหมือนโดนก๊อปปี้ไปเป็นของเขาอีกเครื่องหนึ่ง เข้าใจไหมครับ ใครส่งมาไม่ว่าทาง เอส เอ็ม เอส ทาง ไลน์ ทาง TikTok ทาง Facebook อะไรนะครับแล้วท่านกดเข้าไปดู ปึ้งปุ๊บนะ มันฝังสปายแวร์เข้าไว้ในเครื่องคุณ
มันคล้ายๆไวรัสคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันใช้โทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาใช้คำว่า
มันแวร์
เขาก๊อปปี้เครื่องคุณไป คุณโทรใครโทรเข้าเครื่องคุณปุ๊บเขารับได้คุณถ่ายรูปอะไรไปปรากฏที่เครื่องเขาคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ไปกดที่เครื่องเขา คุณเปิดรหัส หกตัวปุ๊บเขาก็ตามคุณว่าคุณกดรหัสอะไรและอีนั้นน่ะเงินไปแน่
ครับ
นะครับเพราะนั้นไม่ต้องเปิดดูอะไรแต่ว่า มันจะหลอกอย่างนี้ครับ มันจะหลอกในเฟซ จะหลอกใน Facebook เนี่ยนะครับข่าว รถ อะไรนะ รถ ตกถนน เสียชีวิตเก้าคน พอเราจะไปกดดูรายละเอียด มันไป
เป็นเรื่องอีก
เป็นเรื่องเลยครับ มันเป็นเรื่อง ไอ้พวกที่มาโพสต์นิสัยอย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปอ่านแม่งนะครับ คือบอกก็บอกเลยว่าใครเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างนะครับ โพสต์ให้น่าสนใจนะครับ หรืออาจจะโพสต์ว่า นายตำรวจใหญ่โดดตึกเสียชีวิตท่านก็กดเข้าไปดูว่าใช่เรวัตเปล่าวะ มันเข้าไปฝังสปายแวร์เลยนะครับ ถ้าข่าวที่มันโพสต์เนี่ยมันต้องชัดเจนออกมาเลยอันนั้นน่ะ เราก็เข้าไปอ่านได้
คือเพราะว่า
แล้วพวกบ้านนอกเนี่ยชอบเล่น Facebook
ใช่
แม้แต่น้าผมเนี่ยยังเล่นเลยนะครับอายุแปดสิบกว่าเนี่ย
อ่า
ให้เอาเงินไว้ในบัญชีไม่ได้เลย
อืม
นะเพราะไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปกดเข้าอะไรเข้าเดี๋ยวจะพลาดแล้วเด็กเนี่ย ไม่ได้นะลูก
เนี่ยเนี่ยรุ่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นกี่ขวบเนี่ย
เหมือนลูกผมเนี่ย แปดขวบเก้าขวบ
แปดขวบเก้าขวบเท่ากับท้อใหม่เนี่ยอันตรายโทรศัพท์แม่วางเขาไว้นะเดี๋ยว
อันตราย
ไม่ให้เล่นเลยค่ะ
เอาไปกดไม่เล่นก็ลักเล่นพอแม่หลับเนี่ย